หมดหรือยังอ่ะ เพราะ หมดหรือยังหญ้า แต่ยังไม่ได้ตัดใช่ไหม นี่กระสอบอะไรอ่ะ นู่นทางนู้นรออยู่ เห็นเขากินก็อยาก <laughs> แดดส่อง เป็นไง อร่อยไหมล่ะแม่คุณ ทองแดง อร่อยไหมหญ้าสดๆ สองแม่ลูก แม่เพิ่มกับ พูนโชคนะ กินเก่ง แป๊บเดียวเดี๋ยวหมด สงกรานต์กินเป็นแล้วยังลูก กินหญ้าเป็นแล้วยัง พ่อเขาแบ่งไว้ให้ ใส่ตะเข่งให้นะ กินเยอะๆนะ จะได้โตเป็นหนุ่ม กำลังน่ารัก